เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันนะครับทาง Toon United อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่ Line @ตูน33 ครับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ก็ได้รายงานข่าวที่โอ้ทำเอาสาวกปีศาจแดงนี้เริ่มจะหวั่นใจกันเหลือเกินนะครับหลังจากที่เรื่องของการเทคโอเวอร์สโมสรนี่ทุกอย่างดูจะไม่คืบนะครับแล้วก็ทางสื่อท้องถิ่นนะครับก็ได้รายงานว่าชีคยัสซิมบินอามัดอัลธานีนะครับหนึ่งในแคนดิเดตนะครับที่เข้ามายื่นข้อเสนอนะครับในการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้นะครับให้กับตระกูลเกลเซอร์ก็ได้รู้สึกแอบหวั่นใจนะครับว่าตระกูลเกลเซอร์เนี่ยอาจจะไม่ขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปนะครับหลังจากที่เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับผมตระกูลเกลเซอร์เนี่ยก็ได้มีการประกาศขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช่ไหมครับแล้วก็ได้มีข้อเสนอต่างๆนานาเข้ามานะครับจนตอนนี้เหลือเพียงแค่2แคนดิเดตเท่านั้นนะครับนั่นคือทางด้านของชีคยัสซิมบินอามัดอัลธานีนะครับ มหาเศรษฐีแล้วก็เขาเรียกว่าผู้ทรงอิทธิพลนะครับจาก ประเทศกาตาร์นะครับผมแล้วก็ ทางด้านของเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับผมนักธุรกิจชาวอังกฤษนะครับเจ้าของ Eneos นะครับแล้วก็เจ้าของสโมสรนิสนะครับในประเทศฝรั่งเศสนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่2รายเท่านั้นนะครับแต่ล่าสุดนะครับสื่อท้องถิ่นก็ได้ระบุว่าทางด้านของชีคยาซิมบินอามัดอัลธานีนะครับซึ่งเป็นเต็งหนึ่งณขณะนี้นะครับผมก็แอบรู้สึกหวั่นใจนะครับเนื่องจากว่าการยื่นข้อเสนอของพวกเขานี่ก็ได้ยื่นข้อเสนอประมาณ4ครั้งไปแล้วนะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบใดๆกลับมานะครับหลังจากที่ช่วงประมาณเดือนถึง2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีรายงานว่าทางด้านของตระกูลเกลเซอร์นะครับผมที่นำทัพโดย2พี่น้องสุดระยำตำบอลอย่าง โจเอลและก็อัฟรามเนี่ยครับก็ได้ให้ เขาเรียกว่าให้ข่าวนะครับว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนของการตัดสินใจใช้คำว่าขั้นตอนของการตัดสินใจแต่ณขณะนี้ก็ยังไม่มีอะไรตอบกลับมานะครับผมก็เลยทางด้านของสื่อท้องถิ่นก็ได้รายงานเพิ่มเติมเข้ามาว่าทางด้านของชีคเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกท้อนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าหมดความอดทนนะครับผมกับการซื้อขายเทคโอเวอร์สโมสรในครั้งนี้นะครับและก็อาจ จะทำให้ทางด้านของชีคยาซิมบินอามัดอัลธานีนี่ถอนข้อเสนอนี้ออกไปนั่นเองนะครับโอ้โหถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่าแฟนผีนี่โอ้โหอาจจะมีการสาปส่งไม่ได้สาปส่งชีคนะครับผมสาปส่งเกลเซอร์หนักยิ่งกว่าเดิมนะครับผมเนื่องจากว่าณขณะนี้ยิ่งแฟนบอลท้องถิ่นนะครับผมต้องการให้ตระกูลเกลเซอร์ออกไปจากเมืองนี้นะครับออกไปจากสโมสรอันเป็นที่รักของพวกเขานะครับผมหลังจากที่เป็นปริงสูบเลือดมาอย่างแสนยาวนานนะครับผมแม้ว่าล่าสุดเนี่ยจะมีการแบบเขาเรียกว่า อัพเรื่องของ เงินช้อปปิ้งนะครับผมให้กับทางด้านของเอริค เทนฮากก็ตามแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะซื้อใจนะครับผมให้ซื้อใจแฟนๆผีนะครับทั่วโลกได้นะครับผมเนื่องจากว่าเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วใครที่เป็นแฟนผีก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าณขณะนี้นะครับผมต้องการแฟนผีทั่วโลกนะครับทุกหมู่เหล่านี้ต้องการที่จะปลดแอกนะครับจากตระกูลเกลเซอร์นั่นเองนะครับผมก็สื่อท้องถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวก็เล่นซะโอ้โหแฟนผีแอบหวั่นใจเล็กๆน้อยๆแล้วก็อาจจะมีการเขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าสามารถ direct ไปหาท่านชีคได้นะครับผมก็คงจะบอกว่าอดทนรออีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอให้ตระกูลเกลเซอร์ตัดสินใจให้เขาเรียกว่าให้เด็ดขาดอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะครับอย่าเพิ่งถอนข้อเสนอเลยซึ่งข้อเสนอของชีคที่ยื่นไปก็ถือว่าเป็นข้อเสนอที่ดีที่สุดไม่รู้จะดีคำไหนแล้วนะครับแต่นั่นแหละครับปริงเกลเซอร์ต้องการดีกว่านั้นต้องการเงินที่เข้ากระเป๋าตัวเองมากมากถึงมากที่สุดนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าถ้าเป็นแฟนผีอย่างเราๆนี่ก็คงจะไปบนบานศาลกล่าวนะครับผมให้ตระกูลเกลเซอร์มันออกจาก สโมสรอันเป็นที่รักแห่งนี้ให้เร็วที่สุดครับผมและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับก็จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United นะครับอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่ LINE @ตูน33ครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ